สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำครีมทาหน้าจากสารสกัดเข้มข้นของดอกมะลิกันนะคะ สำหรับดอกมะลิก็มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะ สรรพคุณช่วยลดผดผื่นคัน และก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งเป็นอย่างมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็ได้ผลเป็นอย่างดีนะคะ กับคนที่ผิวแห้ง ผิวที่ขาดความชุ่มชื้นนะคะ ช่วยฟื้นฟูให้ผิวเปล่งปลั่ง แล้วก็ทำให้ผิวดูชุ่มฉ่ำแถมยังเนียนนุ่มน่าสัมผัส เรียกได้ว่าถ้าอยากมีผิวสวยนี่ต้องมะลิเลยค่ะ เคล็ดลับดีๆเลยนะคะ แล้วก็ดอกมะลิยังช่วยนะคะ น้ำมันสกัดดอกมะลิยังช่วยลดรอยแตกลายได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำตัวครีมกันเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะไปเร็วๆเลยค่ะ อันนี้สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็คือสารสกัดเข้มข้นของดอกมะลิ หรือว่าที่เรียกว่าน้ำมันหอมระเหยนั่นเองค่ะนะคะ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะหาซื้อน้ำมันหอมระเหยไปหาซื้อได้ที่ไหน ไปหาซื้อร้านขายยาขายคอสเมติกเลยนะคะ วันนี้แขกจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะทุกท่าน เจลนี่แขกเอาใส่ในชามผสมไว้แล้วนะคะ เพราะว่าทำครีมแล้วเจลมันเหลืออยู่ในหลอดเราก็ต้องเอามาใช้ให้หมดนะ สูตรเจลว่านหางจระเข้วันนี้เราใช้อยู่ที่2ช้อนโต๊ะนะคะ ทำมากทำน้อยแล้วแต่ท่านผู้ชมค่ะ แล้วแต่คุณนะคะ สามารถเพิ่มหรือลดสัดส่วนของวัตถุดิบได้ค่ะนะคะ แต่ก็แนะนำว่าทำทีละ2ช้อนโต๊ะนี่ก็พอแล้วนะคะเนาะ เพราะว่าครีมตัวนี้มันสามารถเก็บได้นาน 4-5 เดือนก็จริงค่ะ แต่เราทำแค่พอใช้ก็พอค่ะ หมดแล้วทำใหม่ค่ะนะคะ เจลว่านหางจระเข้ก็มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณนะคะทุกท่านเนาะ ทำให้ผิวชุ่มชื้น ยังป้องกันแสงแดดให้กับผิวพรรณเราด้วยค่ะนะคะ พอเราได้เจลว่านหางจระเข้มาแล้ว เราก็จะใส่น้ำมันสกัดเข้มข้นของดอกมะลิลงไปเลยนะคะ วันนี้แขกทำเจลว่านหางจระเข้2ช้อนโต๊ะ แขกก็จะใช้น้ำมันสกัดเข้มข้นของดอกมะลิอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ถ้าคุณทำเยอะคุณก็เพิ่มสัดส่วนของวัตถุดิบเข้าไปนะคะ เมื่อเราใส่น้ำมันหอมระเหยลงไปแล้ว1ช้อนชาก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ คนผสมให้เจลว่านหางจระเข้กับน้ำมันสกัดเข้มข้นเข้ากันได้ให้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูวัตถุดิบตัวต่อไปที่เราจะต้องใช้เลยค่ะ แขกจะใส่คอลลาเจนลงไปค่ะ สำหรับคอลลาเจนก็มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณนะคะ วันนี้แขกจะใส่คอลลาเจนอยู่ที่ 5 หยดค่ะ ถ้าหากว่าคุณใช้แบบเป็นแคปซูลก็แนะนำว่าให้ใส่ไป 1 แคปซูลนะคะ คอลลาเจนนี่ช่วยทำให้ผิวแข็งแรงและช่วยให้ผิวยืดหยุ่นนะคะ เนาะป้องกันฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ และยังช่วย เพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของโลหิต ช่วยกระตุ้น การสร้างเม็ด สีเมลานินที่ทำให้เกิดฝ้านี่แหละค่ะ พอเราใส่ไปแล้วเราก็คนผสมไปเลยนะคะท่านผู้ชม คนผสมให้เข้ากันนะคะ พอคนไปแล้วนะท่านผู้ชมสังเกตว่าสีของครีมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็หอมฟุ้งกระจายไปทั่วบ้านเลยค่ะ น้ำมันหอมระเหยนี่นะสามารถใช้แทนน้ำหอมได้เลยค่ะ ติดทนนานทั้งวันเลยนะคะ ตัวต่อไปที่แขกจะต้องใช้นั่นก็คือวิตามินซีค่ะท่านผู้ชม เนาะวิตามินซีเราก็วันนี้สำหรับวิตามินนะคะเราจะใส่อยู่ที่สัดส่วนเท่ากันนะคะ คือ 5 หยดเท่ากันเลยค่ะนะคะ ใส่ลงไป 5 หยดเลย วิตามินซีนี่ก็ช่วยทำให้เสริมสร้างคอลลาเจนต่อต้านริ้วรอยแห่งวัย เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวเมื่อใส่ไปแล้ว 5 หยดก็คนผสมกันต่อไปเลยค่ะ คนผสมให้วิตามินแล้วก็วัตถุดิบทั้งหมดเข้ากันนะคะ สำหรับการใส่วิตามินนะคะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าวิตามินมีประโยชน์แล้วก็เห็นว่าตัวเองซื้อมาแล้วมีเยอะแล้วใส่ไปเยอะๆเลย เขามีสรรพคุณที่ดีต่อผิวพรรณก็จริง แต่ถ้าคุณใส่จำนวนเยอะเกินไปเขาก็ทำลายผิวได้นะคะ ต้องระมัดระวัง วิตามินตัวต่อไปแขกก็จะใส่วิตามิน A ค่ะ วิตามิน A แขกก็จะใส่อยู่ที่ 5 หยดเหมือนกันค่ะ วิตามินแต่ละตัวที่เราใส่ไปวันนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์สำหรับผิวพรรณทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับสารสกัดเข้มข้นนี้นะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งเลยค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ทุกคนก็คงจะผิวพรรณแห้งนะคะ ครีมตัวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ผิวแห้งแล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะ เมื่อเราใส่วัตถุดิบไปแล้วเราก็คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คลิปนี้แขกก็พยายามทำไปให้ไวที่สุดเลยนะคะ สังเกตว่าเนื้อของตัวครีมนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่วิตามินอีกหนึ่งตัวเป็นตัวสุดท้ายนั่นก็คือวิตามิน E ค่ะ วิตามิน E นี่นะสรรพคุณเยอะแยะมากมาย แล้วยังวิตามิน E ที่เราใส่ไปยังช่วยให้ครีมของเรามีอายุการใช้งานที่ยาวนาน หมายถึงว่าทำให้ครีมของเราเก็บได้นานขึ้นนะคะ สรรพคุณของเขานี่ก็สุดยอดอยู่แล้วนะ เครื่องสำอางทุกตัวมีส่วนผสมของวิตามิน E ทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าคุณใช้เป็นหยดนะคะ ก็ใส่ไป 5 หยดนะคะ แต่วันนี้แขกใช้เป็นแคปซูล แขกก็ใช้ 1 แคปซูล หลังจากนั้นก็คนผสมกันให้เข้ากันอีกครั้ง เห็นไหมคะว่าตัวครีมออกมาเนียนสวย คนไปจนกว่าคุณจะได้ตัวครีมที่เด้งฟูแล้วก็เนียนสวยเป็นที่น่าพอใจของคุณเลยนะคะ แล้วถึงหยุดคนค่ะ ครีมวันนี้น่าใช้มากๆเลยนะคะ แนะนำให้ทุกท่านทำใช้ค่ะ ถ้าใครปลูกมะลิไว้เยอะก็ไปเก็บมาตากแดดแล้วเอามาสกัดเองได้เลยนะคะ วันนี้แขกใช้แบบเข้มข้นเลยค่ะ แบบเป็นน้ำมันหอมระเหยเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่เมืองนอกเราหาซื้อมะลิไม่ได้นะคะ เราก็ต้องใช้เป็นสารสกัดเข้มข้นแบบนี้ค่ะ ราคาแพงหน่อยนึงนะคะ ราคาแพงหน่อยนึงแต่ก็ได้ตัวครีมที่สวยแล้วก็เข้มข้นค่ะ ตอนนี้แขกก็คนมาจนพอแล้วนะคะ เพราะว่าได้เนื้อครีมที่สวยงามแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะหากระปุกที่สะอาดมาใส่เก็บเอาไว้ใช้เลยนะคะ ครีมตัวนี้สามารถเก็บได้นาน 4-5 เดือนเลยนะคะ วิธีใช้ก็ใช้ไม่ยุ่งยากแค่ทำความสะอาดผิวพรรณของเราให้เรียบร้อย แล้วก็ทาไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอเลยค่ะนะคะ เราผิวแห้งกร้านตรงไหนเราก็ทาไปช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นค่ะ ครีมตัวนี้สามารถทาได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้าใช้กลางวันก็ต้องใช้คู่กับกันแดดด้วยนะคะ เนาะวันนี้สิ่งที่นำมาแบ่งปันท่านผู้ชมก็คือ ครีมสารสกัดดอกมะลินี่เองแนะนำว่าให้ทุกท่านไปทำใช้นะคะ ถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดการแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ